สวัสดีครับ วันนี้สวนอิ่มสุขจะมารีวิว อโกนีมาอโกนีมานะครับอโกนีมา ระหว่าง สุขสมปอง กับซุปเปอร์เรดนะครับซุปเปอร์เรด ความเหมือน ความต่างกันอยู่ตรงไหนนะครับ ลักษณะคล้ายกันมากนะครับ สีแดงเข้ม สดใสนะครับ แต่ซุปเปอร์เรดนะครับซุปเปอร์เรดสังเกตได้ง่ายนะครับ อันนี้ ก้านจะออกสีเขียวนะครับ สีเขียวคือซุปเปอร์เรดนะครับ ลักษณะ ก้านใบนะครับจะออกสีเขียวนะครับ เขียวสังเกตได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นสุขสมปอง ก็จะออกเป็นลักษณะนี้นะครับสำหรับก้านใบดูง่ายครับง่าย จะไม่เขียวเลยครับ จะขาว และไปทางแดงนะครับดู นี่คือความต่างนะครับ ถ้าใครจะซื้อนะครับ ระหว่างซุปเปอร์เรดกับอโกนเป็นซึ่งเป็นพืชตระกูลอโกนีมาทั้งหมดนะครับซุปเปอร์เรดกับสุขสมปองก็ต้องดูดีๆนะครับ ดูดีๆ ลักษณะใบอาจจะต่างกันได้นะครับ อันนี้ซุปเปอร์เรดก็อาจจะเรียวนิดนึง แต่สุขสมปองจะออกกลม แต่ใบ ใบไม่ใช่ความต่างที่เราจะไปพิจารณาครับ บางทีก็เหมือนกันมาก นะครับ บางทีก็อาจจะต่างกันได้ แต่ที่สำคัญคือให้ดูตรงก้านใบนะครับก้านใบที่ผมแนะนำนะครับ ดูได้นะครับ จะเป็นอย่างนี้ทุกทุกต้นนะครับ ทุกต้น นะครับจะสวยงามนะครับ ราคาก็แตกต่างกันนะครับ โดย สุขสมปองจะมีราคาที่แพงกว่านะครับ แพงกว่าซุปเปอร์เรดนะครับ อันนี้อยู่ที่คนชอบนะครับ อ่าแต่ผมชอบทั้งสองนะครับ ราคาก็เลยซื้อมาทั้งสองนะครับ ที่สวนอิ่มสุขก็จะมีทั้งสองสายพันธุ์นะครับ การขยายก็เดี๋ยวรอคลิปหน้านะครับ รอติดตามคลิปหน้า เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าขยายยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ